มื้ออื่นสิพาไปอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ ตลาดนี้เปิดทุกวันเสาร์พี่น้องตลาดแยกการช่าง ส่วนทางพี่ก็งัวหลายกันนะพี่น้องตลาดเป็นตลาดเก่าแก่ครับเขาเอิ้นตลาดกบขาม เออชื่อเดิมๆสมัยโบราณสมัยอดีต เอาพี่น้องเพื่อเป็นการบ่เสียเวลางัวดำงัวโค้ง อ่าใช่เห็นเบิ่ง แม่ลูกพี่น้องอ๋อนี่ละงัวขาว เพื่อมีพี่พี่น้อง มัก หรือว่าเบิ่ง หมื่นหนึ่งได้ทำนี่ อยากได้ ก็อยากได้หมื่นหนึ่งเท่านั้น งัวใหญ่บ่ ไม่ <laughs> โอ้เจ้าของมันนั่งอยู่ ใต้หมื่นได้บ่เพิ่นว่านี่
ได้ได้อยู่
<laughs> เอ้ย ใหญ่แล้วไปแล้ว <laughs> บ่ได้พี่น้อง ได้หลายปานใดใต้หมื่น
ได้ได้สองร้อยสามร้อย
โอ้สามร้อยเก้าพันเจ็ด เก้าพันเจ็ดร้อยบาท โอ้ย
ซื้อเลย
อยู่ตะโกนประมาณ
ฮะ
หน่อย
อยู่มีตกในอยู่ตะโกน
อยู่ที่โกนลูกไอ้หน้าโว้ย
เราจะสตางค์ต่ออยู่กูว่า
อยู่ปรับควรก็
โอ้ลูกแม่ลูกของแท้ได้พี่น้อง อืม เก้าพันเจ็ดร้อย ลูกผู้
แม่มันขี่ใส่
อืม
ปาแมนบ่มี
แม่มันมันร้อยยี่สิบ ถึงร้อยยี่สิบห้ามาฮอดดิ เก้าพันเจ็ดร้อย เอา
ไอ้มันสูงไปเลย
ซื้อเลยซื้อเลย
ดี
สี่พันไปไหน
มีการซื้อขายอยู่ครับ
ยอมแยกอยู่
นักอยู่ผมนี่
มันนักตรงไหนเราอุ้มไป เพราะมันใหญ่กว่านี้นะ นี่มันน้อยหนึ่ง แยกแมงเบิ่ง
ของลูกมันสิเอาสี่พันบ่
เออ แต่ว่า
แม่ก็สิเหลืออยู่ ห้าพันเจ็ด
ไปใช้ก็ไป
นี่เจ้าของเงินก็ได้ก็พอ
แม่ลูกนี่เอาเก้าพันเจ็ดร้อย
แห่คนมาถามนี่ดีราคาเกษตรกรนี่พี่น้อง
บ่ฮอดหมื่น ลูก
เขานับมึงกันเขามันได้ได้หาได้ได้หาหาโหล
โอ้เพิ่นบ่ตัวเลยพี่น้องเพิ่นบอกความจริงเลย มันก็สิอยู่ประมาณพุ่นล่ะครับ
ได้ยินเจ้าของมันว่าได้ไปซื้อมาลูกมันได้
เบิ่งเขา อืม
มันยังได้อยู่เพราะว่ามัน
เลี้ยงดี
อุ้ยได้หลายอยู่ครับ
มันมันหน้าตามันยังมันสด
น้องพ่อผมได้ลูกสิบสามตัวอ่ะ <laughs> อีหลี
เออ
นี่นี่แบบละช่องที่ละพี่น้องแต่มันเป็นงัวแดง
จังซี่ ถ้าเลี้ยงดีๆน่ะได้ลูก
อือ
กินยาดี
สิบสามตัวสิบสี่สิบห้าก็มีครับ
สิบสี่สิบห้าตัว เออถ้าเลี้ยงดีๆได้
แต่ก่อนผมเดินทาง เนี่ยตามคอกนี่ครับ
ถ้าเลี้ยงให้แต่สมบูรณ์น่ะ
อืม สิบสามสิบสี่สิบห้าตัวพุ่นแหละ
ลูกมันก็เป็นตัวดีอยู่ ว่าหน้าหนาวจังซี่ล่ะครับ
อืมคนก็มักอยู่นะครับสนใจอยู่อืมอ๋อบรรยากาศไปนำ
ถ้าเลี้ยง โอกาสได้เงินมันก็หลายกว่าคือพวกถูก ว่านกินหญ้าเต็ม กินหญ้าดี
โอ้น่ารถได้หลายปานใดเนาะ
เอาอัน เอาเก้าพันห้าไป
อืมเก้าพันห้าราคาขายในตลาดนะครับ เก้าพันห้าร้อย
บ่ซื้อเลี้ยง
นี่ใช้คุณหารคู่ขัน
สองตัว
เก้าพันห้าก็สิ
มองเอาเลยเก้า ห้องเก้า
ลูกหก เฮ้ยลูกสามพันห้าแม่หก เบิ่งอ่องโอ้ อ่ะได้อยู่ดอก เอาอ้ายมีมีเบอร์โทรบ่ ขอไว้แหน่
ศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ด
ถ้าผู้อยู่ใกล้ๆศูนย์เก้าเจ็ด
สองสองหก
สองสองหก
สี่หกเก้าห้า
สี่หกเก้าห้างัวอยู่อำเภอเนี่ย
อยู่ที่ขัน
ขุขันธ์เนาะ ขอบคุณหลายๆครับ แยกลูก อืมนม หมื่นแปด โอ้ร้อยโอ้ร้อยเกือบร้อยสี่อยู่ครับ สามแปดสามเก้า ลูกจักโตนี่สอง
แม่นได้ลูกสองโต
หนังมันหนาพี่น้องขาแข็งขาแข็งใหญ่ดี เดี๋ยวเบิ่งเครื่อง เออ เหลี่ยมดีเด้งวดนี้ ราคาเบาๆเกษตรกรเหลี่ยมดีครับหน้าท้ายรับดี หนาลำยาวดี ถ้าเลี้ยง หมื่นแปด แต่เนื้อก็สิ โอ้เนื้อก็ได้เลยตัวนี้
อ่านเนื้อให้เลยครับ
เนาะ <laughs> น่าเขียว
แม่นอ่านเนื้อให้เลย
เนื้อลายเลยนี่หนังมันหนานำนะขาหลังขา อืม ขาแข้งซี่โครงดีครับ หมื่นแปดอ่านี่ตัวแรก
ว่าเอาออกจากหมู่ใหม่อย่าว่ามันหวนแน่
อืมโอ้บ่หัวดอกครับนี่ <laughs> เคียมอยู่อืม หัวนี่ เอาตัวที่สองมาปั๊บอืม ยาวยาวพี่น้องโอ้ร้อยสามแปดสามเก้างัวเกือบร้อยสี่ สาวพร้อมสม
แม่น
อืมนี่นี่หนาคือกันตัวนี้ขาแข้งก็ใหญ่
ตัวนี้
ค่าเพิ่นเท่าไหร่
ตัวนี้ห้องสองหมื่นพันครับ
สองหมื่นพันโอ้ ห้องห้องห้อง นี่ตัวนี้ก็เอาไปทำกำไรให้ ถ้าเพิ่นขายให้ รอด <laughs> บ่อยากต่อดอกพี่น้องอย่าอย่าไปต่อบ่ซื้อ <laughs> เอาบ่ต่อดอกพี่น้อง ยังเอา
เอาแน่เอาแน่สองหมื่นพัน
อืม ซื้อไต้แล้วไปขายสองสามพันเนี่ยผมสิเว้าส่ำนี้ล่ะ อืม
ขายสองพันงัวขายสองพันบาทเนี่ย
สองหมื่นเอ็ด
สามพันขายสองพันน้องสามพันน้องก็ยังซื้ออยู่งัว บ้าเนี่ย
รอดบ่ได้เลยเนาะ
รอดก็ รอดก็รอดได้บ่หลายครับรอดได้อยู่
โอ้รอดได้
ครับรอดได้
อ่า เพื่อย่างพี่น้องเพื่อย่าง
ครับ
เอาหน้าเขียวฝากเบอร์ไว้นะ
ครับศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
ศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้า
สี่สี่หนึ่งหกครับ
สี่สี่หนึ่งหกพี่น้อง
ครับผม
ทุ่งสี
ครับทุ่งศรีอุดม
ลูกผู้พี่น้องประมาณเดือน หน่อยๆ แม่มันหนาลามนี้ มาร้อยสามสิบ ถึงร้อยสามห้า ลูกยักษ์ตัวเลยไง ลูกสอง เท่าไหร่ห้องไว้
สองหมื่นสี่
โอ้สองสี่
สองหมื่นสี่พัน
นี่ผู้นี่ใหญ่เร็วได้เงินเร็วดี
ไปมึงจับหมูน่ะบ่
เหลี่ยมดีถ่ายโอ้
มึงเป็นหยังคือบ่ขาขายเอา
ขาหลัง สองหมื่นสี่พี่น้องเอาไปเลี้ยง
ทั่วชั่วโมงเล่นหยังก็มีแต่หนวด
มึงค่ะ
หามันยกไปปล่อยไว้
เออหนาดีแผ่นหลังเปเล็บเสพเลยตัวผู้ครับ โอ้ยแดด สองสี่เอามาโคมเดียวไปไง
ร่วมเดียว
อืมเครื่องอมๆจะใจลูกงาม แต่แม่มันหนาพี่น้องอ้างดี เอาไงเอาเบอร์ไว้สองหมื่นสี่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เก้าเก้า
เก้าเก้า
สองสามศูนย์สองหนึ่ง
สองสามศูนย์สองหนึ่งอืมว่าอยู่อำเภอไหนครับ
อ่า เดชอุดม
มันหมาเนื้อ โอ้หมื่นหมื่นหมื่นพี่น้องบรรยากาศ นี่นี่ครับผู้ดำๆนี่ ตลาดต้องการครับ มาแรงอันดับหนึ่งเลยพี่น้อง หลักหมื่นสองหมื่นสามหมื่นครับขอให้ได้เป็นสีดำ เป็นผู้ครับ หนาๆแน่นๆตัวนี้อยากได้หมื่นเอ็ด อยากได้หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยบาทอืม เขาให้หมื่นเอ็ดพี่น้อง เบิ่งที่ได้กันมาขากันอยู่สามร้อย อืมจบเลยล่ะพี่น้อง หมื่นเอ็ดหมื่นเอ็ด ได้ปลายมันเท่าไหร่ครับจักร้อยได้ปลายมันจักร้อย โอ้ <laughs> ยหมื่นเอ็ดเพียงเพียง โอ้มีสามร้อยนำ โอ้บ่มีหมื่นเอ็ด นี่พี่น้องถ้าเล่นงัวผู้ให้สีดำนี่เพิ่น นายห้างก็หา นายฮ้อยก็หากันครับ งัวมาแรงงัว ตลาดต้องการตอนนี้ สีดำ นี่ตัวนี้สองสองนี่อยากได้ โอ้ สองสอง ตัวนี้ยังอยู่ ของดำ ประมาณร้อยสี่สิบจ้ะ อืมของดำ สองหมื่นสอง โอ้แม่ลูกผู้ หน่วยได้ถามราคาให้แม่ลูกผู้ อืม แม่มันร้อยสี่สิบสอง ลูกห้าหกเดือนนี่ครับ อะไรแป๊บนึงพี่น้องมีการซื้อขายอยู่ แม่ลูกใหญ่ห้องคนไหนร้านถาม สามหรือสี่ โอ้สี่สิบสามอุ้ยหน้ารอนี่เว้ย แต่หูถึงปาก หูยาวเป็นดิดเดียว สี่สิบสามอยาก ไม่ใช่เบื้องหน้ามัน อืม อ๋อพี่น้องเปรียบเทียบราคาเด้อใหญ่เพิ่นบ่มีเบอร์ดอก เพราะใหญ่เบิ่งงัวดำพี่น้องคอมเมนต์มาของดำหลายโพด เรื่องงัวโค้งนี่บ่ได้ถ่ายเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง
เท่าไหร่
แม่มันก็เป็นงัวหนังหนานำ
ห้าพันไหนวะ ห้าพันไหนวะ เบิดชุดมันนั่น
<laughs>
แม่น ก็จะเอาหมื่นหนึ่ง ก็จะเอาหมื่นหนึ่งจะฝากไปหมอนั่นต่ออยู่ นี่ดี
หาพี่น้องเพิ่นคุยเรื่องรถกันอยู่ไปขุนหาญครับ ขุนหาญศรีเกษ สามสิบห้าเบิ่งสิจบเท่าไหร่ สามหมื่นห้า บรรยากาศพี่น้องมื้อนี้อาจจะบ่ค่อยได้ถ่ายหลายปานใดเพราะผมเลาะ รอหางัวซื้องัวอยู่ เดี๋ยวสิจบเท่าไหร่เดี๋ยวขึ้นเป็นตัวหนังสือให้พี่น้อง บรรยากาศซื้อขายครับ แม่ลูกร้อยเลี้ยงก็มาอยู่สามหมื่นกว่า หาพี่น้องมัดจำนั่นแหละแม่มันร้อยสี่สิบเนี่ยครับ ลูกก็หกเจ็ดเดือน เดี๋ยวเดี๋ยวคือมันต้องซื้อให้จบเท่าไรพี่น้องงัวอยู่อำเภอโนนคูน จังหวัดศรีสะเกษ อืม จบเลยพี่น้องเบิ่งจบเท่าไร แม่ลูกสามกว่าก็ออกอยู่ อืม
ลงลงใส่ก่อน ลงคุณหารเลย ลงคุณหารนะ
ขุนหาญพี่น้องซื้อขายละสามกว่า อืมสามหมื่นสี่พันห้าร้อย ไป ยายมาจากขุนหาญ อยากได้หมื่นหนึ่ง เขาให้แปดพัน อืม
เท่าไหร่สุดๆค่ะ
อยากได้หมื่นเขาให้แปดพันโอ้ย
มาตา มาใกล้ๆ
<laughs>
ตัวนี้หมื่นห้าพันห้าร้อย ตามมาพี่ของสั่งนี่
นี่หมื่นห้า
ตัวเดียวขายลูกออกเมื่อวานนี้ลูก
ประมาณร้อยสามสิบห้า หมื่นห้าพันอยากได้ครับอยากได้
มาดูฟันมาดูฟัน มาดูฟัน มาดูฟันฟันสด
โอ้ พ่อค้าง้อให้เบิ่งฟันเลย นะเดี๋ยวเพิ่นสิบอกนะครับ
ๆยังสด
อืม
ยาว
หมื่นห้า อ๋อเคยมีลูกแล้วครับนมมัน มีร่องรอยอยู่ หมื่นห้า ตัวนี้เขาให้แปดพันพี่น้องชาลุเล่ชาลุเล่ ประมาณร้อยสามสิบ สอง เบิ่งบรรยากาศไปนำเบิ่งบรรยากาศไปนำอืม ผมก็สิบ่รบกวนพ่อค้าหลายปานใด <laughs> อืม เบิ่งสิมีการซื้อขายบ่พี่น้อง ว่าสิถามแยกลูกสองตัวให้อีก อ่าเดี๋ยวสิขึ้นเป็นตรงซื้อให้พี่น้อง อืม ไล่เบิ่งขาแข้งซี่โครง บรรยากาศกับหุ่นร้านค้าครับของขายมี ปิ้งปลาดุกเดี๋ยวไปได้กินพี่น้องตัวสองสามนิ้วนี่ล่ะ ปิ้งปลาคอกับว่าสามนิ้วโอ้ไปได้กินนี่ร้านนี้ ส่วนก็ปิ้งก็เป็นกล้วยปิ้ง มีลาบก้อยซอยแซ่ก็มีนำ เห็นงัวโค้งอยู่พี่น้องเดี๋ยวสิขอขอทายน้องเขางัวโค้ง เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นตัวหนังสือให้เด้อจบเท่าไหร่ตัวนี้ อ่ะพี่น้อง ลวงบรรยากาศนี่อีกเลย ยังบ่ได้ต่อคลิปหลาย <laughs> โอ้ยยายแล้วก้มซองคักซองแหน่ บรรยากาศโอ้ยใหญ่ซื้อไปต่อกันใหญ่ซื้อไปขายต่อกัน ใหญ่ก็มา เกือบทุกนัดอยู่ แหม่งอโค้งมันก็บ่ถึงกับโค้งดอกเป็นแยกลูกอืม ถ้าโค้งจ๋าเลยนี่มันต้องจอยๆอีก บรรยากาศบรรยากาศ
นี่คันมันบ่ได้ลูกแล้วมาคืนเขาหรอก
อืม ถ้าบ่ได้ลูกก็มาคืน
นี่ล่ะมองสิไปมองแต่ว่าเออมันมองจับไปมองผิดจับไปสีมองมันน่ะเจ้าจังว่าง่วงงาม
อืม
เจ้ามองมันเป็นว่าได้ลูกแล้วเจ้ามองผิด
แป๊บนึงพี่น้องนี่แหละผมย้ำใกล้ๆนี่แหละ มุมกว้างๆ ตัวนั้นก็เขาให้แปดพันอยู่ เพิ่นก็สนใจตัวนี้นำอยู่ตัวหมื่นห้านี่ครับ จับได้รูปได้บ่คุณนะอืม โอ้มันเบิ่งนมนำ เบิ่งมุมกว้างๆไว้เลยครับโอ้
รับประกันให้หมดทุกอย่าง
อืม
ต้องหูกระทบนั่นลูกแรกกันยี่สิบมือถ้าบ่ได้ลูกมันเข้ามาหาผมเลยแล้วมาคืนผมเลยนะ
อืม
เออนี่ล่ะเข้ามาหูกระทบ
อืม
หูสั่นนะมันสั่นให้กระโดด มันหูยาวมันหูกลางๆ
อืม
เจ้าแม่กระถามเบิ่งส่องยูทูบ
เอาไว้ถามชื่อไล่แล้วไหนสองตัวนี่
มีไปวันดาวอังคารด้วยนะคะ
หมื่นห้าตัวละหมื่นห้า
ถึงดาวอังคารนะคะเพื่อติดต่อได้
ร้อยสี่สิบสองตัวนี้ร้อยสี่สิบห้าคนละ
ทั่วประเทศค่ะ
ไล่ละหมื่นสองโอ้เครื่องครบ
ราคาย่อมเยา
มันมาถือ ปกติเป็นโค้งเลยครับราคานะ มีลูกเตะทุกตัวเลยครับ งัวแยกลูก
และอินเดียไป
แยกลูกมากอะสิจอยเนี่ยหมื่นห้า
ที่จุดหมาย
เครื่องครบเครื่องจัด น้ำตรงน้ำไตมี
ยินดีต้อนรับค่ะ
ตัวนี้ก็หมื่นห้า
เจต้าบอกยินดีต้อนรับ
โอ้ขามันอะไรเนี่ย
ทั่วประเทศเลย
อ่ะขอบคุณหลายๆ พี่น้องอย่าเบิ่งงัวจะจอยกันเลยทายให้เบิ่ง เอา โอ้ยังวันใดกันอยู่